การเฮ็ดเกษตรผสมประสานมันมันเป็นทางหลอดอีกทางหนึ่งนะครับพาจเป็นต้องเฮ็ดตั้งแต่กเกษตรเชื่องเดียวสวัสดีครับผมตะกิติศัก์สันทิเศนอายุ31ปีครับที่อยู่ปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คือ11หมู่2บ้านกุดประดุกตำบลกุดประดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจ,จเจริญครับตอนนี้ก็เป็นเกษตรกร,เ,กรเต็มตัวครับหลัง ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่ก็เคยเหตุงานเป็นพนักงานจ้างมาก่อนนะครับก่อนสีหันมาเห็ดเกษตรนี่ก็เคยเหตุงานเป็นลูกจาก้างเงินเดือนอนะั่นแหละเนาะตะกี้เหตุงานอยู่จันทร์ถึงศุกร์ล้ามาที่นี่เสาร์อาทิตย์นี่ก็หันกลับมาเห็ดเกษตรหรือว่าชีพส่วนตัวก็มากการเกษตรกรนะครับมากเกษตรกรเพราะว่าพื้นที่ทั้งหน้านี่่อแม่ก็มีพื้นที่ไปให้นะเขาก็เลยคิดว่า อยากสิกลับมาเห็ดอาชีพนี่แล้วพัฒนากเกษตรอาชีพกเกษตรนี่ให้มีความเกาวนาขึ้นไปจากถีพ่อกับแม้่เห้าเห็ดอยู่ให้มันเกิดไา่ได้ขึ้นในครอบครัวเห้าเขียวมันได้แค่3 5บหาว่าตนตอน,นเด้งนี่ร่อยร1 0ย1า0เฮากับเลือกเอาแดแงนวเนาะตะกี้นั่นบอกเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่ต้นไม้ก็ห้ายนะครับเป็นพื้นที่พื้นที่หน้านี่แหละ ส่วนมากกับเฮต้าหน้าหน้านี่ก็เป็นเฮตเป็นเขาย่างเดียวเข่าหน้าปีแต่ที่นี่ไล่ได้ลัก,ล,กลักกับมีแต่เข่านะครับผมมอ,มองว่าการท็่แต่เขานี่มันมันบอย่างยืนมันไล่ได้ทางเดียวเฉลี่ได้ปีหนึ่งเนี่ยขายเข่าก็ได้เงินประมาณเงื่อนก้อนกับประมาณเจ็ดแปดหมื่นซึ่งมองๆแลว้วมันกับแทบจะโบคุมกับการลงทุนไปทุเมืงินแห้งนี่ปัจจัยเขามาว่าจะเป็นเรื่องการไทยเนาะ เรื่องการคาจ้างการไถนาคาปันคาไถแล้วก็จ้างคนบ้านปุ๋ยเนี่ยตั้งถื่อถวบ่มีแรงงานเท่ากับจ้างบ้านปุ๋ยจ้างไถจ้างปันเพื่อจ้างตัดเขาอีกเนี่ยเราไปที่นี่ก็มาจ้างเกี่ยวอีกจ้างเกี่ยวเราไปที่นี่เ็าจะไปตากไปยังเสียเวลาเอาเขาไปขายอีกจางกรดแกไปขายอีกซึ่งเวลาเข้ามาบวกลบคุณหารบางแล้วมันขาดทุนครับตกไรหนึ่งไรหนึ่งนี่บ่เหลือพราะสามสี่ลอย ปี60นี่ผมผมเริ่มเริ่มศึกษาทาง YouTube แล้วก็ผมหันออกมามาปลูกกล้วยซึ่งผมเจาะบดานไว้เจาะบดานเลสองบอ่อเป็นหดกล้วยปลูกฝักทองตอนนั้นปลูกแคนตาลูปก็ถือว่าประสบผลสำเร็จไประดับหนึ่งนะครับนับจอนนีกประมาณ3ปีจากปี60ตอนแรกๆเขาก็บว่า จบปะลิ้นยาดีมากันมาเฮ็ดเกษตรจากที่เป็นแบบว่าเกษตรกรมันหยุดเฮ็ดงานเสาร์จันทร์ถึงศุกร์มาเฮ็ดเกษตรเสาร์อาทิตย์เขาก็ว่าบาแล้วเนาะสิหันมาเฮ็ดอีหยังมันเมือ่อยเขาก็มองว่ามันสิรอดบ่เคยเฮ็ดงานแบบว่าจะกินเงินเดือนทุกมือ้อทุกมือกม้อจังซี่นะมพอทั้งครอบครัวพอแม่ก็ว่าอยู่มีมีข้อดทีมาว่เาเฮาเฮ็ดเกษตรเนี่ยมันสิมีรายได้เข้ามาบา่เพราะว่าบางเถ้อมันก็ต้องใส่เงินใส่ทองนี่นะ ผมก็เลยบอกว่าการเเกษตรบางทีเฮาไปต้งองเงินเป็นตัวหลักเฮาก็อมองว่าเฮาเอาใจใจใิตแจเฮานี่แบบัดเลยว่าเฮามีความสุขกบมันท้องอิ่เฮามีความสุขกบมันเฮาเชื่อชมกับมันผลผลิตที่มันใด้มากมันจะมีความสุขแล,ล้วม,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 มันได้ขายเดี๋ยวเงินมันมากเองแล้วนะครับเงินเป็นตัวร่องเข้าป่าของจริงเงินทองของมายาเข้าป่าของจริงปะาเฮาได้กินได้แจกได้ขายได้พีน้องมากหานี่เฮากัน แจกใจพี่น้องไปเอาเอแบบมีความสุขนะยูนี่มีปลูกมีกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองมีพริกพริกฉี่ฝานะครับมีพริกย่ำดำมีบักแข่งักเขือพวงบานเท่าักแขงนะครับก็บมีพักผื่นพักสวนขั้วมีแตงโม ที่ลงไปในช่วงนี้นะครับก็รู้สึกดีนะครับที่ภาคภาครัฐเนาะให้การสนับสนุนและเห็นความสําคัญของเยาวชนรุ่นหลังที่บมมีงานทําหรือว่าเลียนจบไปแล้วที่บมมีการมีงานทําและอยากจะให้อาชีพแก่เยาวชนนะครับสําหรับผมนี่ก็อยากจะแนะนาน้องนเยาวชนที่สนใจในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับมาศึกษาเรียนรู้ เรื่องการปลูกพักปลูกกล้วยปลูกนั่นปุูกนี่นะครับผมสามารถาจะแนะนำ <20 S 1> ละกาฝ <20 S 1> ึกส้อนให้ได้แล้วผมก็ยินดีนะครับที่จะให้คํ้ปรึกษากับน้อง,งนองเกษตรกรหรือว่าเยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องการเกษตรได้ครับผม